การแข่งขันวันนี้นะคะ ระหว่างไทยกับคาซัคสถาน โอ้โห ทีมหนัก ทีมเด็ด ทีมเต็งมาเจอกันนะคะ นครราชสีมาไม่รีรอค่ะ ส่งตัวหลักลงมาเลยนะคะ ต่างชาติ 2 คนทั้งโครเอเชีย และสหรัฐอเมริการวมถึงอนุมาสิทธิรักษ์ออมสินสศิภาพรจันทวิสูตรเซตเตอร์เป็นพี่เอสิริมามานกิจนะคะ แล้วลิเบโร่ก็ตัวเก่าค่ะณัฐพรสนิทกลางค่ะ เปิดมาช่วงต้นเซตแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะพริบตาเดียวคาซัคสถานคะแนนนำนครราชสีมาไป 4-1 บล็อกได้ โอ้โห โคราชของเราล้มลุกคลุกคลานตั้งแต่ต้นเซตเลยค่ะ ด้วยความที่ฝั่งคาซัคสถานค่อนข้างเร็วมากๆ และตัวสูงมากนะคะทำให้นครราชสีมาไทยของเราเนี่ยเล่นยากขึ้นเยอะ โอ้โห ทุกคนต้นเซตนี่คือเล่นยากมากๆนะคะ คือเกมรับของเราในการรับบอลเสิร์ฟทางฝั่งกัวนิดอ่ะต้องดีมากๆจริง ๆ ต้องเป็นการรับบอลแรกที่เข้า setter zone แล้วมือเซตจ่ายสวยๆ เนี่ยถึงจะได้ เพราะว่าทางฝั่งคาซัคสถานนะจบสกอร์ไวมากๆ คือเขาไม่ต้องมีลูกแก้ไม่ต้องมีบอลแก้เลยนะคะกัวนิดวีซียอมรับเลยว่าบอลแรกดีแล้วเข้ามือเซตซึ่งมือเซตของเขาเก๋าประสบการณ์มากๆอยู่แล้ว แล้วตัวบุกของเขาอะตบเร็วมากทุกคนสังเกตปะพอมือเซตจ่ายปุ๊บเขาขึ้นเร็วตุ๊บลงไปเลย เรายังไม่ได้ขึ้นบล็อกเลยอะทุกคนแต่เกมอย่างมันอะมันในที่นี้คือกัวนิดเล่นมันมากๆเลยนะคะ ชอบมากเกมบล็อกของไทยเราโอ้โหบล็อกเขาไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะใช้หน้าบล็อกต่างชาติที่เสริมมาเนี่ยอย่างโครเอเชียแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็บล็อกกัวนิดไม่ได้จริงๆ เหมือนถ้าดูแล้วนะคะ คะแนนของกัวนิดคือไปไวมากๆคือไหลแบบไหลเลย คือไหลห่างจากโคราชของเราไปเลยนะคะ เพราะเหมือนมือเซตอะก็อย่างเอซิริมามานกิจนะคะ ก็ดูยังเซตยังไม่เข้าขากับผู้เล่นต่างชาติที่เสริมเข้ามานะ สุดท้ายนะคะ เซตแรกจบไปแบบไวๆเหมือนพริบตาเดียวจริงๆ กัวนิดวีซีจากคาซัคสถานเอาชนะนครราชสีมาจากไทยไปด้วยสกอร์ 25-8 เล่นแค่ 16 นาทีในเซตแรก เราติดบล็อกเขาหมดเลย เขาบล็อกเราได้หมดเลย ที่สำคัญแอดรู้สึกได้ว่าผู้เล่นต่างชาติยังไม่เข้าขากับทีมของนครราชสีมาเลยค่ะทุกคนเซต2เหมือนจะคดีพลิกนะคะ เหมือนโชคจะเข้าข้างนครราชสีมาคิวมินซีวีซีของเรา คะแนนทางฝั่งโคราชของเราเนี่ยไปถึง 10 คะแนนและกัวนิดวีซีอยู่ที่ 4 นะคะ ถือว่าแก้เกมมาในเซตที่ 2 ได้ดีจริงๆ แต่มันแค่ต้นเซตค่ะทุกคน เซต2นี้นะคะ ผู้เล่นต่างชาติทางฝั่งนครราชสีมาเริ่มเข้าขากับระบบทีมมากขึ้นแล้วนะคะตีเป็นแต้มเป็นแต้มหมดเลยนะคะ แล้วก็ระบบโซนรับของนครราชสีมาอิโนอุเอะเนี่ยโอ้โหรับทุกลูกค่ะสุดยอด คะแนนของนครราชสีมาก็ตีว่าทิ้งช่องว่างห่างจากกัวนิดไปประมาณ 4-5 คะแนนนะคะ แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้จริงๆเซตที่ 2 นี้คะแนนค่อนข้างสูสีนะคะ ถึงแม้ว่านครราชสีมาของเราเนี่ยจะนำนะคะแนนนำกัวนิดวีซีมาโดยตลอดนะคะ แต่พอมาไปถึงช่วงท้ายเซตเนี่ย กัวนิดก็คือพยายามขึ้นขึ้นขึ้นมาจนช่องว่างเนี่ยมันเหลือเพียง2เท่านั้นน่ะทุกคนพอกัวนิด VC เห็นว่ามันมาถึงท้ายเซตแล้วใช่ไหมคะทุกคนแล้วคะแนนของเขายังตามนครราชสีมาอยู่เขาก็เอาผู้เล่นต่างชาติของเขาลงมาเลยผู้เล่นรัสเซียอย่างอนาติซิยาซึ่งสูงแบบสูงปี๊ดอะและนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้นครราชสีมาเป๋ในช่วงท้ายเซตทำให้คะแนนของนครราชสีมาที่นำอยู่เนี่ยนำกัวนิด VC อยู่เนี่ย เขาตีตื้นขึ้นมาทันทีนะคะจากนำอยู่คงที่เลยนะตั้งแต่ต้นเซตอะตั้งแต่ต้นเซตอะทุกคนคิดดูนำอยู่ 3-4 คะแนนคิดดูเปลี่ยนอนาตาซิยาลงมาโอ้โห คะแนนเท่าทันทีเกมมาบีบหัวใจในช่วงท้ายเซตจริงๆค่ะไม่คิดว่าคะแนนมันจะมาเท่ากันทุกคนนึกออกปะคิดว่านครราชสีมาจบเซตนี้แบบสวยๆแล้วจริงๆแต่ หัวใจจะวายอีกแล้วคะแนนมาจนถึงคะแนนดิวจนได้ค่ะทุกคน24เท่าสุดท้ายเป็นคาซัคสถานที่เอาชนะนครราชสีมาคิมิซีวีซีของเราไปในเซตที่2ด้วยสกอร์ 26-24 โอ้โห เรานำเซตนี้มาตลอดตั้งแต่ต้นเซตย้ำว่าตั้งแต่ต้นเซตถึงท้ายเซตเลยตัวที่ทำให้เกมเป็นแบบนี้คนเดียวเลยสาวรัสเซียที่กวนิดบีซีจากคาซัคสถานคว้าตัวมาอนาตาซิยานั่นคือทำให้เกมทั้งหมดพลิกและทำให้กวนิดบีซีคะแนนขึ้นมาตีตื้นนครราชสีมาได้และเอาชนะในเซตที่2ได้ค่ะทุกคน นี่แหละเป็นการคว้าตัวผู้เล่นต่างชาติของกวนิดบีซีที่ถูกจุดพอเขานะทำคะแนนขึ้นมาตีตื้นได้เขาเอาออกเลยนะเขาเอาอนาตาซิยาออกทันทีแล้วก็ปล่อยผู้เล่นของเขาที่อยู่ในเกมตัวหลักอยู่แล้วอะเล่นต่อสุดท้ายจบค่ะเขาชนะเราในเซตที่2 26-24 โหเป็นไปได้ไงวะ อะไรเนี่ยเซต3นะคะทางฝั่งนครราชสีมาคิวมินซีวีซีของเราเปิดมาได้ดีแล้วทุกคนเปิดมาแบบคะแนนนำห่างกวนิดวีซีอะช่องว่าง6เลยนะนครราชสีมา12กวนิดวีซี6นะคะโอ้โหคือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะทุกคนแต่นั่นแหละก็กลัวมากกลัวจะเหมือนเซตที่แล้วไม่นะไม่เล่นไปเล่นมาคะแนนไปไกลกว่าเดิมค่ะทุกคนนครราชสีมาไปถึง16แล้วอะกวนิดวีซียังอยู่ที่7คะแนนนะคะห่างกันเป็น10โหบทจะดีก็ดีนะทางฝั่งไทยเซตที่3นี้มันเหมือนกับเซตแรกเลยนะคะที่กวนิดเอาชนะเราแบบคะแนนขาดแต่มันกลับกันค่ะเป็นนครราชสีมานะคะทุกคนคะแนนขาดลอยเลยคือแบบนำลิ้วเลยนะคะสุดท้ายค่ะเซตที่3เราก็กลับมาได้นะคะโคราชของเราเอาชนะกวนิดวีซีไปด้วยสกอร์ 25-12 ค่ะทุกคนคือถ้าถามว่า เกือบหลับแต่กลับมาได้ไหมนี่คือเกือบไปเกือบเลยนะคะ คืออีกนิดนึงจะกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ ถือว่ากู้ชีพของตัวเองขึ้นมาลุยต่อในเซตที่ 4 ได้นะอ่ะรอดูกันเซตที่ 4 ค่ะทุกคน แต่ก็คิดอยู่นะว่าพอถึงคราวแบบนี้แล้วนะคะทำไมคาซัคสถานไม่เอาอนาเตเซียลงมา ที่แบบนี้ไม่เอาลงมานะคะ แปลกไปหมด มาเซตที่ 4 เหมือนจะเป็นเซตตัดสินนะคะ ถ้ากวนิดวีซีเอาชนะนครราชสีมาก็คือปิดแมตช์ได้เลย แต่ดูเหมือนว่าโคราชของเราทำฟอร์มมาได้ดีในช่วงต้นเซตคะแนนทิ้งห่างกวนิดวีซีอยู่ประมาณ 4 คะแนนนะคะ แบบ 13-9 14-9 อะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคน เปิดมาสวยๆแบบนี้ก็ขอให้จบสวยๆแบบเซตที่แล้วนะคะ นัดนี้จะจบกี่เซตคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนพอมาถึงช่วงกลางเซตนะคะ คะแนนกวนิดค่อยๆตีเราขึ้นมาจนช่องว่างเนี่ยเหลือ1เท่านั้น มาถึงท้ายเซตก็ สูสีมากๆเลยค่ะทุกคน คือโคราชของเราก็ 20 21 กวนิดวีซีก็19 คือช่องว่างห่างกันประมาณแบบ 1 2 1 2 แบบนี้ สาวโคราชสู้เด้อ นี่แหละค่ะทุกคนพอท้ายเซตทางกวนิดก็ไม่รีรอนะคะ ส่งอานาตาเซียลงมาเลย สุดท้ายค่ะนครราชสีมาคิวมีซีบีซีเอาชนะกวนิดในเซตที่ 4 ไปได้นะคะ ด้วยสกอร์ 25-22 คำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ ยกให้นครราชสีมาเลยนะคะ ลุยกันต่อเซตสุดท้าย เซตตัดสินนั่นคือเซตที่ 5 ไม่คิดว่าจะมาถึงเซตนี้นะคะ ที่จริงทุกคนก็คงคิดแล้วแหละว่าเอ้ยกวนิดวีซีน่าจะจบ 3 เซตแล้ว พอเซตที่ 3 นครราชสีมาพลิกเลยนะคะ พลิกแล้วเอาชนะ 2 เซตท้าย และนั่นแหละค่ะ ลุยต่อค่ะ เซต 5 ไป มาถึงเซตที่ 5 มีแค่ 15 ลูกนะคะทุกคน นครราชสีมาก็ยังเปิดมาได้สวยนะ คือเป็นฝ่ายที่นำคาซัคสถานตั้งแต่ต้นเซตนะคะ พอเราคะแนนนำเขาตั้งแต่ต้นเซตนะคะ ก็ไม่รีรอค่ะ ส่งคนดีคนเดิมสาวรัสเซียที่กวนิดคว้ามาอย่างอนาเซียเลยนะคะ สูง 199 อ่ะทุกคน และคะแนนมันก็เท่ากันทันทีค่ะทุกคนบีบหัวใจแฟนๆอีกแล้ว โอ้โห ทุกคนบีบหัวใจหนักกว่าเดิมคะแนนเท่ากันตลอดนะคะ แต้มต่อแต้มเลย8-8 9-9 10-10 และเล่นแค่15 ลูกในเซตนี้ พอสุดท้ายนะคะ ช่วงท้ายเซตจริงๆแล้ว นครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะทุกคนไปผิดพลาดนิดเดียวทำให้กวนิดวีซีเนี่ยคะแนนนำไปเป็น 13-11 ค่ะทุกคน สุดท้ายนะคะกวนิดวีซีคาซัคสถานเอาชนะไทยจากนครราชสีมาเนี่ยไปได้ 15-13 นับถือยกนิ้วให้นะคะ แข็งจริงๆกวนิดวีซีก็แข็งนครราชสีมาขอนับถือในความใจสู้ของสาวไทย ใจเลือดนักสู้จริงๆ คือที่จริงมันก็กวนิดเหมือนจะปิดแล้วไง 3-0 อะแต่ไทยยังเอาชนะเซต3เซต4มาได้และสู้ในเซตที่ 5 อีกนะคะ โอ้โห แพ้ไม่เป็นไร เห็นถึงโคราช เห็นถึงความพยายามขนาดนี้สุดยอดแล้ว ไปลุยกันต่อนะคะ ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ใครได้ดู ไทยแข่งกับคาซัคสถานบ้าง ฟอร์มเป็นอย่างไรกวนดิสพีซีน่ากลัวไหมแอดบอกแล้วเมื่อคืนเราคุยไลฟ์สดกัน แอดบอกแล้วไม่ใช่เล่นๆแอดพูดเลย นั่นแหละค่ะ ไทยแพ้คาซัคสถานตรงไหน เล่าสู่กันฟัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในนามนครราชสีมาคิวมีซีวีซีแข่งขันวันพรุ่งนี้แข่งต่อเนื่องเลยค่ะ 24 กันยายน 2567 นครราชสีมาเจอกับดึกซางค่ะทุกคน